สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยายอิ้ดมาขุดกระเทียมค่ะ พี่น้องจ๋ามาดูด้วยกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไม่เคยเห็นหัวกระเทียมค่ะ จะมาขุดกระเทียมมาให้เพื่อนๆและ FC ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ พี่น้องจ๋ามาดูด้วยกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าโอ้แข็ง <laughs> ดินแข็งมากเลยค่ะ ดินเหนียวค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ดินเหนียวมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ กระเทียมค่ะ หัวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ โอ้เนาะนี่ค่ะ มาดูต้นกันนะคะนี่ค่ะ หัวกระเทียมค่ะนี่หัวกระเทียมค่ะ ดูค่ะนี่ป๊าดพี่น้องจ๋าดูสิคะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หัวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าโอ้แข็ง ดินแข็งมากเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้แข็งค่ะ ดินแข็งมาก โอ้นี่ค่ะ โอ้ล่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะหัวกระเทียมค่ะโอ้ยงามๆค่ะ ดูค่ะนี่หัวกระเทียมค่ะพี่น้องจ๋า หัวกระเทียมค่ะ โอ้โอ้ยนี่ค่ะพี่น้องจ๋า หัวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยงามๆค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ หัวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ มีแต่งามๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า หัวกระเทียมค่ะ นี่ค่ะ งามๆ ค่ะ อีกกอหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ ลึกมากเลย ลึกมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้ย มีแต่งามๆ นี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋า หัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ต้นกระเทียมนะคะ ตอนนี้ยายอิ้ดก็พอแล้วค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ขาวอวบงามดีจังเลยค่ะ ขาวๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เพราะว่าตอนนี้จะ 2 ทุ่มแล้วค่ะที่นี่ ก็ยายอิ้ดก็ขอกลับบ้านก่อนนะคะพี่น้อง ก็เดี๋ยวยายอิ้ดจะเอาไปล้างแล้วก็จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ยายอิ้ดขอกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณมากค่ะ FC ทุกๆ คนนะคะ ที่มารับชมเป็นกำลังใจให้ยายอีท แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายอีทนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากช่องด้วยนะคะ ยายอีท Danmark ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เดินกลับบ้านแล้วค่ะ <coughs> นี่ค่ะ ยามตอนนี้ที่ Denmark 2 ทุ่มแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า 2 ทุ่มแล้วค่ะ ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ นี่ค่ะ ป่ากระเทียมตอน 2 ทุ่มนะคะ <laughs> ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วค่ะ ที่ Denmark นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ยายอีทเดินออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ดูค่ะ ข้างหลัง ป่ากระเทียมค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋า กำลังเดินออกจากป่านะคะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ที่ Denmark ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะป่าค่ะ ป่ากระเทียม ขอบคุณมากนะคะ พี่น้องจ๋า